สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ เสือพาไปไลฟ์สดกินหมูกระทะนะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ถ้าซุกแล้วก็เอา
น้องน้ำมนต์นะคะ มาดูน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋า สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ โอ้ยเป็นตาแสบเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ป้ามาแล้วนะคะ ป้ามาแล้วจ้า
กำลังจะเริ่มพอดี
กำลังเริ่มป้ามาพอดีนะคะเอฟซี
แต่จานนะยังไม่ได้เลอะเลย
ป้ามาแล้วจ้า
ถามยังอันนี้เฮสไม่ต้องพี่ไหมถามยัง
ไม่ร้อนคนละที่
อืม
ได้ล่ะ
ป้ามาแล้วมากินหมูกระทะ น้องน้ำมนต์ก็กินอยู่
ก็จะปรากฏความมาสวยนะครับคุณผู้ชมนะ
อืมป้ามาถึงแล้วนะคะ
เราก็เริ่มต้น นะฮะ
กำลังลงมือกินป้ามาพอดีนะคะ
สุกแล้วค่อยว่านะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงให้มาให้ให้ให้หัวมันหายหายเยอะ
แล้ว มันอยู่ที่ว่าจะอยากกินหัวมันดำหรือว่าจะเจ้า
ให้หัวมันแข็งนิดนึงตอนนี้หัวยังน้ำอยู่
อร่อยไหมเปรี้ยว
ก็อยากให้มันใช้มันมันเนาะ
เปรี้ยวกับปุ๊
ครับ
กินอะไร
เอฟ ซี มาแล้วนะคะ
มันนึ่งเหรอ
คุณแม่ เอฟ ซี ก็มาด้วยนะผู้ใหญ่ใจดี
มาย่างต่อ ร้อนร้อน
เออเนาะ
มาค่ะแม่
มาย่างจะเอาอะไรเอาทานใส่เหรอ
เจ้าทานใส่เตานะ
แบ่งไปแบ่งไปไง
อ่ะ
แบ่งเตา
มาเอาตามมา
ข้าววิตามินจะดีจริงๆหรอ
ไหนไหน นะ
เลยคีบอ่ะ
ไหนที่
เลยคีบอ่ะอันนึงมันหมด
สบายนางเหรอเขาเรียกอะไรสบายนาง
เอออ่ะจะเอาถ่านใส่อีก
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเติมถ่านเอา
เออไม่น่านั่งเลย
กินหลายคนก็อร่อย เสือพาไปนะคะ
เขาไม่อยากทำ
ขอบพระคุณซุปเปอร์สติกเกอร์นะฮะจากท่านทนายสักก
อืม
เอาต้มก่อนเลย
รินนะครับ
โอ้โห ดีใจด้วยนะเสือ
มาแล้ว
มันเต็มอันนี้ที่มันเต็ม
นะขอบคุณคุณเอ็มออนนะคุณยายอ้อยยายอ้อยนะฮะคุณแม่สุมอนนะฮะ
อืม เสือพาไปกำลังอ่านคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี
เช็คให้นะฮะเผื่อนะสมมติแบบอาจจะมือไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะนะครับผม คุณสมานนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับคุณพี่ออยโรจน์คุณนิพนธ์นะฮะแอทานตะวันแม่เบญบุญสิริ
อืม
นะฮะคุณวิไลคุณเคเคเคนะคุณพี่น้ำนิ่งนะครับผมคุณวิชยานะฮะ
เสือพาไปกำลังอ่านคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี นะคะ
นะคุณพิมพาคุณจำปีนะฮะคุณย่าน้องเฟิร์สนะฮะ
ว่าใครมามั่งนะคะ
เออเขาเอา
กินหลายคนก็อร่อย
น้ำหน่อยคนหนึ่ง
กินหมูกระทะกันอยู่โคกหนองนา เอฟ ซี กำลังอร่อยอร่อยกันเลย กินน้ำในเด้อพี่น้องเลย เสือพาไปนะคะกำลังไลฟ์สดกินหมูกระทะอยู่ ยายก็กินนะนั่นเกี๊ยวกุ้งไปเมื่อกี้นะ เอฟ ซี ก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะหนุนพากิน น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ไปดูน้องน้ำมนต์กินนะคะ ป้าก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็มาแล้ว
แกงที่บอก ฮะ เห็ดปวก เห็ดปวก ล้างแล้วแล้วแกงที่บอก เดี๋ยวค่อยแกงก็ได้เพราะว่าอันไม่พี่กระทะมันอยู่ติดมือก็ได้มันจะของติดไปแล้ว นี่ล้างแล้วล้างแล้วแต่ไม่ได้ต้ม ฮะ ไปต่อกันละอ๋อแมงต่อกหลังแล้ว
แม่อันนั้นนะแม่
ถ้ามีไปการเขตหลายจะการเขตเขตหนา
อันได้หรอ
พูดเป็นถุง อ๋อการเห็นเนาะ
เอาไปตรงนี้
แมงตอด
เอาไปเอาไป
ฮะ
ขนาดตรงนี้ไม่ได้อยู่กองกองไฟ
เออมันตอแบบนี้จะพูดหรือว่า เฮ้ยแมงตอด เดียดเดียดเดียดอยู่
อืม
นั่งจะเหิงเขาจะตอดมาเจ้าก็ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งที่มันบินบินหน้าโต๊ะน้ำไฟ
การได้เห็นอะไรแบบ เฮ็ดหน้าแต่ลุงเลย ทานหมูกระทะค่ะเพิ่งมาถึง อาตมาหอด มีสายพนังเหรอ
นั่งให้เพื่อนนั่งข้างเทิง
นั่งข้างบนบอก
นั่ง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 ข้างบนก็ได้ค่ะ
นั่งข้างบนดีกว่าครับนั่งข้างบน
นั่งนั่งข้างบนเลยค่ะ
นั่งข้างบนเลยครับ
เอาลุยบ้านๆเลยค่ะ
อ้าวหนึ่งไหนจะเดินไปไหนอ่ะ เอาหนึ่งเดินนั่นหนึ่งอ่ะ
แม่งตอดแล้ว
ป้าเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้องก่อน
ตอดก็จะค่อยเดินเข้ามา
จ้องเดี๋ยวจ้องเดี๋ยวจ้อง
แต่เขียดเยอะมากนะพวกเจ้า แค่เขียดเยอะมากเลย
เอฟซีมาถึงแล้วนะคะ
กันเขียด
กลางกันไปกล้ากินแน่
ฮะ
กล้ากันไปกล้า
สองคนนี้ไม่ได้
นี่ของใคร
ก็เลยต้องเสียสละย่านะ
นี่ของใคร ย่าสิ
ดูแล เปิ้ลน่ะจะทานไป
เขาจะให้แม่กันนะอะไร
เป็นจานแล้ว
อ๋อสบายนางฉันชอบกินสบายนาง
เอาให้แม่แม่ชอบกินข้าวที่อิ๋ว
ใช่
กินบ้างกัน
เออลูกเอ้ยเราเล่นกับแม่ลูก คนละกี่เดียว
เราก็ยังไม่เคยไป
ไอ้เปียวกินกันไปอยากกินหมูกระทะ ไอ้เขินม้วนอยู่เก้าอี้ม้วนอยู่แค่ม้วนอยู่ ก็เราม้วนเนี่ยพอเหลือแบบไม่ดู ทำแก้มใช่เหรอ
กินเลยกินเลยไม่น้อยกินเลยแล้วไอ้เจ้ามืดไปไหนอ่ะ
หอมแบบหอมแก้มเหมือนน้องมาเรา แล้วมันก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ทับม้วน
เฮ้ย
ไป
มืดมาเด้อมืดอ่ะ
เราไปได้บ้านป้าไหม
มาแล้ว
เจ้ามืดไปไหนอ่ะเห็น
แล้วเราม้วนน้ำแค่
เอารถไปไหนอ่ะ
ไปไหนไปที่เลิศแล้วค่ะ
ไปเรียกลูกชายมา
โอ้ยลูกชาย
เออใช่ไปเอาลูกชายเจ้ามา
นั่นแม่ลูก
ก็เอา
เดี๋ยวโอเค
เสือตะเกียบให้ป้าหน่อย
พอกันไหม
แมงกอดหลังได้สองตัวเลย
ดีนะเอามาวางเป็นเสือไปเลย
โอ้
เลยนั่งเลย
ยลูกไม่ให้อย่างดีเลย
นั่ง นั่งไม่ไม่มาเหนื่อยบอกมืดนี่ขนาดไม่น้อยนั่งเฉยๆนะยังเมื่อยเลย
มันยังไม่ยกปาก
ยังไงมาแล้วมืด
อ่ามาอ๋ออ๋อเอารถไป รถไปไหนอ่ะ อ๋อมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เลือกไว้ให้แล้วเรียบร้อย ส่วนร่างกายประจำปีตรวจหมดเลย
ทาง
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 แต่ว่าเลือดก็ถามว่าก็ถามอยู่ว่าเป็นเมนแต่เจ็บท้องไหมก็บอกเจ็บค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลือดจาง
เด็กก็ชอบกินนะ
แม่แม่แม่อายุเท่าไหร่นะ
แล้วเราเป็นเมน นะ ตอนนี้ก็สี่สิบหก แสดงว่าคนบนเจ็บเขาบอกเป็นเลือดจาง
บ่ แตน
เออ
ตรวจประจำเดือนก็หมดเลย
ปกติอยู่บ่
ทุกอย่างปกติ
ยังลูก จาง
ปกติหมดแล้วบ่
ปกติ
สี่มันประมาณสี่ห้าถึงห้าสิบ
เพราะว่าแม่อะไรเรากินเค็ม
รอ
หมดแล้วประมาณ
อะนะก็ค่อย
โอ้ยไตเขาเนี่ยยังงงเลยแม่น้อย
แต่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออกินปลาแดกกินเค็มแจะเกลือตลอด
งงตั้งแต่ปีที่แล้วละ แต่ แต่อย่าอย่า
อ้าวหนูหลานปู่ไงลูกหลานปู่ไงไม่ต้องเป็นไร
กรุณาเปลี่ยน กรุณาเปลี่ยนหน่อย
กินเกลือเป็นไหมันก็ยังไตปกติ
กินหลายคนก็ตุ้มโฮมเนาะ
ป้าปวดท้องนะป้ากินข้าวไม่ตรงเวลาแล้ว
อร่อย
ไม่ไม่ไม่
ก็
กินหลายคน
เขาก็เป็นรอบเดือนไงบอกว่าเลือดจางเขาถูกต้องแล้วเพราะคะนั้นเขาก็รู้อยู่
แล้วอย่างอื่น อย่างอื่นก็ดีหมด
เพราะเขาบ้านเขาเป็นเป็นทาลัสซีเมียไง
เราก็
เป็นโลหิตจาง
เรื่องจานนิดหน่อย
ขนาดน้องวิวก็ยัง
จริงๆแล้ว
ไปที่มีที่นั่งบ่
ก็ตามหลักนะ
ได้อยู่
ถ้าไปเจอลง
จะอิ่มแล้วบ่
เดี๋ยวนี้นะเจอ
ลง
ก็ไปก่อน
แล้วก็ยัง
จะอิ่มแล้วบ่จะอิ่มใช่ไหม
น้องก่อนให้มีมันกินกุ้งสองตัว
ก็มีมาเลย ก็อยาก
โอ้โห
แบบนี้แหละ
ทีนี้เขาไปตรวจไปตรวจวันนี้เขาคือใกล้จะเป็นเมนแล้ว
อืม
เมื่อเมื่อคืนก็เป็นอะไรบางตรง
แล้วไม่น้อยเดี๋ยวแต่น้ำที่รถแต่มัน
นะเดี๋ยวอะไรนะ
ออกมาเดินได้
ไม่ใช่เดี๋ยวให้เขาเสร็จก่อนให้เขา
น้อย
แม่
เสร็จ
ว่าอาหารเย็นบอกมันน้อยไม่กินอ่ะ
โอเคกินไม่ไม่เคยหยุด
แม่ แม่แม่
ไม่เคยหยุด
ออกมาเดิน
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนด้วยจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ เครดิตเสือพาไปนะคะ
วงใหม่วงใหม่ก็จะนั่งวงใหม่
ออกเลยนี่